เคยไถฟีดไปเรื่อยๆ แล้วเจอโพสต์ที่ชวนหัวร้อนหงุดหงิดขึ้นมาไม่รู้ตัว จนอยากจะกดโกรธให้สักร้อยสองร้อยครั้งบ้างไหม ถ้าใช่ คุณอาจกำลังเป็นเหยื่อของ Rage Bait คำศัพท์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า โดยสำนักพิมพ์แห่งมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดในสหราชอาณาจักร นิยามกลวิธีการใช้เนื้อหาออนไลน์อย่างจงใจเพื่อยั่วโมโหโดยเฉพาะ เรียกง่ายๆว่าคอนเทนต์ดักโกรธ หวังโกยยอดปฏิสัมพันธ์และตัวเลข engagement เช่นคลิปสาวเทรองพื้นหมดทั้งขวดแล้วทาทั่วหน้าในครั้งเดียว หรือวิดีโอคนกินอาหารพร้อมแผ่นห่อพลาสติก เหล่านี้ไม่ได้ทำเพราะพลาด แต่ทำเพราะรู้ว่าความโกรธคือเชื้อเพลิงชั้นดี คนดูไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยก็ได้ นอกจากของขึ้นให้ไวที่สุด
คุณผู้ชม คอนเทนต์ประเภท Rage Bait แบบที่เราคุ้นตากันมากที่สุด คงหนีไม่พ้นคอนเทนต์ประเภทสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาอะนะคะ คอนเทนต์ทำอาหารค่ะที่ใช้วัตถุดิบสิ้นเปลือง แต่ว่าหน้าตาออกมาแล้วดูกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่ รวมไปถึงคอนเทนต์ประเภท life hack ค่ะ คือเอาสิ่งของรอบๆตัวมาใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ของมัน ยิ่งเห็นยิ่งรำคาญตานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองไปที่ feedback ของคอนเทนต์ประเภทเหล่านี้ก็ต้องบอกว่ามี สอง ฝ่ายค่ะ คือฝ่ายที่บอกว่าน่ารังเกียจรวมไปถึงชมว่าสร้างสรรค์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ นั่นตามมาด้วยยอด engagement ที่ถล่มทลายของการเข้ามามีส่วนร่วมตอบโต้กันของคนทั้งสองฝ่ายค่ะ
ความสนใจคือสิ่งสำคัญที่สุดของโซเชียลมีเดีย อาจารย์อาวุโสด้านสื่อดิจิทัลมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ธีโอดอร์ ไมทิวอธิบายว่า นอกจากตัวครีเอเตอร์จะได้รับความนิยม ตัวแพลตฟอร์มเองก็ได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่ยั่วยุให้เกิดอารมณ์โมโหเช่นกัน เพราะเมื่อเราใช้เวลาบนแพลตฟอร์มนานขึ้น เอ ไอ ของระบบก็สามารถเรียนรู้ความชอบความสนใจเราได้ลึกขึ้นเช่นกันส่งผลต่อการล็อกเป้าจัดเสิร์ฟโฆษณาอย่างแม่นยำ อาจเป็นประโยคสั้นๆที่ทิ่มแทงอารมณ์ จงใจตัดข้อมูลบางส่วนออก เหตุการณ์เล็กๆที่ถูกขยายให้เกินกว่าเหตุ หรือภาพโมเมนต์คลุมเครือจนทำให้เกิดดราม่า เหล่านี้ชี้นำให้ผู้คนแสดงความเกรี้ยวกราด จนอาจนำไปสู่ความขัดแย้งระดับต่างๆ เต๋าภูศิลป์วารินรักษ์นักร้องลูกทุ่งหมอลำหนุ่ม มองเป็นคอนเทนต์รกโซเชียล วิธีเดียวที่จะชนะ Rage Bait ได้ คืออย่าติดกับดักสนามอารมณ์ เอะใจไว้ก่อนว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นการแสดง การพิมพ์ด่าคือสิ่งที่เจ้าของโพสต์ต้องการที่สุด กว่า สิบ กว่าปีในวงการบันเทิง ท่องออนไลน์ด้วยสติแบบ positive thinking สำคัญคือเริ่มจากตัวเอง ไม่สร้างและไม่สนับสนุนขยะโซเชียล ถ้าห้ามคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไม่ไหว ก็จัดการที่ใจผู้รับสาร ตัดวงจรผลิตซ้ำจำเจ
ไม่มีอะไรที่เป็น toxic เพราะว่า toxic ถ้าเรากำจัดจากตัวเราได้เนี่ย มันก็จะได้ไม่ต้องออกไปเป็นขยะโซเชียลไปด่าใครคนนู้นคนนี้หงุดหงิดรถติดจังเลยอะไรเงี้ยคือไม่มีทุกวันนี้ขยะโซเชียลเยอะมากคนนู้นคนนี้ตีกันอย่างนั้นอย่างนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันยืมเงินกันไม่คืนพวกเราเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่เป็นของส่วนรวมแหละเพราะว่าทุกคนได้รับทราบเป็นสาธารณะถ้าเราไปเสพขยะของคนอื่นมาคนอื่นเขา delete เรื่องที่ไม่ดีของเขาหรือว่าเรื่องที่เขาได้เจอมาถ้าเป็นในเรื่องของการแนะนำคนผมจะไม่ว่าเลยอย่างเช่นเฮ้ยวันนี้ฉันโดนโจรปล้นนะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าตรงนี้น่ะให้ทุกคนระวังอันนี้ถือว่าเป็น information เป็นข้อมูลไม่ใช่ขยะโซเชียลใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณโพสต์แบบน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตดิ่งจังเลยดูแล้วก็ดิ่งไปกับเขาโอ้ยทำไมฉันรู้สึกเศร้าจังเลยวันนี้เนี่ยคือแบบมันไม่ได้อะ
แม้ Rage Bait เป็นสิ่งที่มองข้ามได้ยาก เพราะมันเล่นกับสัญชาตญาณเก่าแก่ของมนุษย์ นั่นคืออคติต่อเรื่องลบหรือ negativity bias เดวิด เว็บบ์ อดีตอาจารย์จิตวิทยาจาก University of Huddersfield อธิบายว่า คนเราจะให้ความสนใจกับข้อมูลเรื่องลบเป็นพิเศษ หากการรู้ไม่เท่าทันหรือประมวลผลตอบสนองช้าเกินไป ก็อาจนำมาสู่ภัยร้ายที่คุกคามชีวิตได้ มองดีๆ คำศัพท์ผู้ชนะในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า สะท้อนอารมณ์และบทสนทนาบางอย่างที่มีอิทธิพลต่อทิศทางปี สองพันยี่สิบหก เมื่อ Brain Rot หรือภาวะสมองเน่าจากการเสพเนื้อหาออนไลน์ไม่ประเทืองปัญญา คำศัพท์โซเชียลยอดฮิตปีที่แล้วกับ Rage Bait มาเจอกัน นำมาสู่วัฏจักรเสี่ยง เมื่อเนื้อหาปั่นอารมณ์ ยิ่งโกรธ ยิ่งคอมเมนต์ ยิ่งแชร์ อัลกอริทึมก็ยิ่งดัน และเงินก็ยิ่งเข้ากระเป๋าคนทำ สวนทางสมองและจิตใจผู้ใช้อย่างเราลี่ฝ่ออ่อนแอ Brain Rot หรือ Rage Bait ไม่ได้สะท้อนกลยุทธ์ออนไลน์ใหม่ๆที่ต่างออกไป หากทั้งสองคำนี้สะท้อนความเป็นไปในยุคสมัยที่ความกังวลเกิดขึ้นได้ง่ายเพียงคลิกเดียวบนโลกอินเทอร์เน็ต ชุดา ลินกมลธรรม ThaiPBS รายงาน